สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก็มาพบกับอาร์มคลิปหนึ่งคลิปนี้ทำขึ้นมาเนื่องจากว่าไหนๆก็จะไปแล้วก็เลยว่ามีน้องๆแบบว่าเรียกร้องกันมาอีกแล้วว่าอยากจะให้พี่เนี่ยค่ะช่วยทำคลิปเปิดหน่อยว่าพี่ถ้าเอาอะไรไปญี่ปุ่นบ้างก็เลยแบบอ่ะทำก็ทำแล้วกันนะฮะแต่ว่าขอไม่ edit นะฮะแล้วครึ่งใส่แต่เสื้อนะฮะกางเกงยังไม่ได้ใส่อ่ะสโปได้เอาสำหรับของที่พกไปเนี่ยมีอันนี้ไม่เอาไม่รวมเสื้อผ้าเนาะพี่ก็มีทั้งหมดอยู่3ใบนะครับก็จะมาแยกทีละอันละกันว่าพี่เอาอะไรไปญี่ปุ่นครั้งนี้บ้างเนาะอันแรกก็จะเป็นตัวนี้ เป็นกระเป๋าเครื่องสำอาง อันนี้ของ Baby Kiss เนาะได้มาตอนสงกรานต์เนาะในนี้มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเปิดให้ดูทีละอันละกันเนาะมีกระจก อันนี้กระจกซื้อจากญี่ปุ่นนะครับ1,300เอาอะไรไปอีกกันแดดบีโอเลไป ที่เขียนคิ้ว อะไรอะมีแปรงแต่งหน้ามีแปรงอันนี้แปรงไปนิดเดียวอ่ะขี้เกียจเยอะ มีอายไลเนอร์ของแคท มีอะไรอะที่เขียนตาของเหมยลินดา มีอะไร มีลิปของ OCC ลิปทาสีแกนมานะ แล้วก็มี DD ครีมของบิวตี้รัส2อัน สีเขียวกับสีนี้ อ่ะมี DD ครีมเก็บก่อนเยอะจัง เอาอะไรไปอีกนะ DD ครีมแล้วก็มีแป้งของบีซูบิซูตัวนี้เป็นแป้งที่มี glitter นะครับบีซูบิซูไป แล้วก็มีรองพื้นของอีลามัสกาเอาไปเผื่อแบบโปะหนาๆนี่ที่เขียนคิ้วที่เขาใช้อีลามัสกาเหมือนกัน แล้วก็มี tint ของอีตูดี้มีเป็นสเปรย์น้ำแร่สเปรย์น้ำแร่เขามี2ส่วนคือเขาใช้โอกุม่าแล้วก็ใช้ตัว fix เครื่องสำอางก็ใช้ของแม็กอันนี้นะครับ fix ปูม fix แทนแต่โอกุม่าอยู่ในอีกกระเป๋านึง แล้วก็อันนี้เป็น cleansing oil เพื่อล้างตาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะไรไม่ได้เอาไปเพราะอะไรขวดมันใหญ่นะที่ปัดแก้มอันนี้ของอะไรไม่รู้เขาซื้อมาให้เนาะชิคกี้ทริโอนะครับน่าจะซื้อมาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน ตอนนี้ลิปกลอส แล้วก็มี bronzer OCC ลิปทานี่เอาไปด้วยนะเอาแป้งเซรีน่าไปด้วย เอาแป้งมิทีนไปด้วย แล้วก็เอาอะไรอีกอะ จริงๆใช้เยอะแต่ว่าครั้งนี้ก็เลือกไปเพราะถ้าขนไปหมดหนัก มีกบหลอดดินสอมีลิป ที่ปัดแก้ม CA ค่ะ คอนซีลเลอร์ของการนิเย่คอนซีลเลอร์ตาเนาะคอนซีลเลอร์ของ เรฟลอน คอนซีลเลอร์เยอะไหม อันนี้คอนซีลเลอร์ของ อะไรนะ คุณอะไรนะคุมะอะไรเนี่ย อ๋อของคุมะโอคุมะ อะไรเรื่องของ อะไรนะอันนี้ของอะไร CA เอ้ยไม่ใช่ CA ดิของ Intuit แล้วก็เป็น primer ที่แถมมาของไอตัวนี้เนาะแบบเล็กๆของอีลามัสกาเหมือนกันนะเจ๊ ก็จบไปกับกระเป๋าเครื่องสำอางอันแรกซึ่งเอาออกมาแล้ว ยัดไว้คืนก่อน หมดแล้วเครื่องสำอางเอาไปเท่านี้เพราะว่าเท่านี้ก็ถือว่าครบแล้วหนึ่งใบนะฮะนี่คือหนึ่งใบอย่าใช้เรียกคำว่าจัดเลยเพราะว่าเดี๋ยวไปถึงนู่นเขาก็โยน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 เหมือนกันแหละก็ต้องโหลดเอาไปอีกนะ ใช่ไหมใช่ไหมต่อมาก็จะเป็นกระเป๋านะฮะสำหรับคอนแทคเลนส์เอาไปแล้วก็มีน้ำยาไปด้วยของอีนูนะจ๊ะใส่รวมกันจะได้แน่นๆ ใส่ได้ หลังจากคอนแทคเลนส์แล้วเราก็จะมาดูอันนี้ก็เป็นที่ทำผมก็เอาไป2ตัวเองก็คือเอาตัวนี้ไปมาของ Schwarzkopf ทำผมเป็นแว็กใส่หัวอันนี้ยังไม่ได้เสร็จเลยแล้วก็มีสเปรย์ตัวนี้ไปกัน ใส่ลงกับเครื่องสำอางแล้วกัน แล้วที่พกมาอีกกระเป๋านึงก็จะเป็นกระเป๋าพวกสกินแคร์ที่พกไปก็จะมีเป็นโอกุม่านี่เป็นมาร์กหน้าโอกุม่าเนาะแล้วก็มีน้ำหอมค่ะพกขวดใหญ่ไปเลยอันนี้ของ Chanel นะฮะกลิ่น Bleu de Chanel ฉีดว่า Bleu de Chanel แล้วก็มีที่ทาจุกรีจุกเรของ Chanel เหมือนกันแล้วเราบอกว่าทำไมต้องทาที่จุกเรของ Chanel ฮะใช้ของอย่างอื่นไม่ได้หรอใช้ของ อะไรนะ Exist ใช้อะไรอย่างงี้ได้ไหมก็แล้วแต่น้องแต่ว่าวันนั้นพี่ไปซื้อคือต้องการให้มันเป็นโปรไงแต่ถามจริงๆว่ามันแพงไหมมันแพงมากที่ทาจักรเลที่อะไร1,300นะคะ แพงมากแพงจุงเบยนะคะแต่ถามว่าซื้อไหมก็ซื้อมาอีกเหมือนกันนะคะ1,300ก็ลองใช้ดูค่ะ ถ้าโง่เอ้ยไม่ใช่ถ้าโง่สิครับถ้าอยากซื้อก็ซื้อนะ ต่อมาก็มีอันนี้เป็นของโอโกมาเป็นลิปเป็นที่ทาปากเนาะแล้วก็มีตัวนี้พกไปประจำอยู่แล้วก็ของไบโอเดอร์มาที่ทาหน้า2ตัวนี้ แล้วก็พกอันนี้ด้วยค่ะลาเซรั่มเผื่อมันหนาวอะ หมดแล้วแล้วก็มีที่ทาใต้ตา นี้ แล้วก็ลิปเบบี้คิดไปด้วยนะ ใช้อะไรมาแล้วก็มีโอกุม่าขวดเล็กพกขวดใหญ่เดี๋ยวน้ำหนักเลยเราขนของกลับบ้านไม่ได้ก็มีเท่านี้แหละสำหรับของที่ ขนไปที่ญี่ปุ่นนะจ๊ะสำหรับน้องๆคนไหนที่ ข้องใจว่าขนอะไรไปบ้างครับพี่ที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็มาจัดแจงให้ดูแล้วเนาะว่าขนไหมเท่านี้ส่วน สำหรับคนที่จะไปที่นู่นนะฮะในช่วงนี้ก็คือตอนนี้อากาศที่นู่นถ้าเกิดตอนกลางคืนมันจะอยู่ประมาณ11องศาแต่ถ้าสมมติว่ากลางวันเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ20องศาแต่ถามว่าพี่แคร์เรื่องการสภาพอากาศไหมพี่ก็ไม่ค่อยแคร์ต่อให้มัน20องศาพี่ก็สามารถใส่ขน fur ของพี่ได้และนี่คือชุดที่พี่จะใส่ไปสนามบินวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วมันรู้สึกเหมือนไม่ได้กลับมาเป็นตัวเองอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ ช่วงหนึ่งฉันเป็นอะไรไปนะจ๊ะน้องๆบอกว่าเฮ้ยพี่เศร้าอยากให้พี่กลับมาตลกพี่ไปกลับมาได้เว้ยกลับมาได้จริงๆ กลับมาได้นะแล้วก็เดี๋ยวไปแล้วแล้วเดี๋ยวจะมีวันนึงเดี๋ยวนะเล่าทริปก่อนเพราะว่าจริงๆเราทริปนี้นะวางแผนไว้ตั้งแต่เมษาแล้วไงแต่ตอนนั้นก็แบบวางแผนว่าจะไปกับคู่รักใช่ไหมครับแต่เพิ่นมีปัญหาเรื่องคู่รักก่อนมันก็เลยแบบ รอบนี้เลยไปเดี่ยวกับเพื่อนครั้งนี้เราไปกับชอแต่ครั้งนี้ก็จะไปกับเพื่อนอีก4คนนะฮะซึ่ง จะอยู่ในตัวเมืองสมุทรแล้วก็จะมีไปที่ดิสนีย์แลนด์เนาะดิสนีย์แลนด์แล้วก็มีไปที่ฟูจิซีอะไรสักอย่างที่มันมีเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันพยายามจะอัพคลิปเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวจะเช่า Wi-Fi แล้วพยายามอัพคลิปถ้าเกิดอยากดูอะไรอย่างเงี้ยอยากทำไงก็รับรองแน่นอนนะจ๊ะแล้วก็เจอกันแน่ๆฮาราจูกุนะฮะสำหรับคนที่จะไปแต่ถ้าเกิดใครจะไปช่วงนี้ก็ไปได้เพราะช่วงนี้เป็นช่วงซากุระบานแต่ก็นิดนึงนะ <laughs> แต่ไม่ต้องดราม่านะฮะแล้วก็ฝากถึง คือมีผู้ใหญ่ทักมาเห็นไปเต้นบนรถไฟไม่ใช่พี่ที่อยู่บนรถไฟไม่ใช่พี่ เรื่องนี้พี่ขอไม่ยุ่งนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายยังไงก็เดี๋ยวเจอกัน Japan วันนี้นะไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวพยายามจะใช้กล้อง iPhone ถ่ายแล้วนะไม่อยากส่งกล้องฟุ้งฟิงละ iPhone มันจะได้แบบถ่ายปุ๊บแล้วก็ลงเลยน่าโอเคใช่ไหม ไปแล้วบ๊ายบาย